ครับ
ครับก็ตอนนี้นะครับที่ มีการที่มีข่าวนะครับว่ามีการติดเชื้อที่ตลาดพระเนตรซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองน่านนะครับก็เมื่อวานพบผู้ติดเชื้อทั้งหมดเจ็ดราย และวันนี้ก็มีการมาตรวจเพิ่มเติมครับก็พบอีกสี่รายก็เป็นการตรวจแม่ค้าทั้งหมดนะครับในตลาดด้วย เอ ที เค ตอนนี้นะครับก็มีการหารือกันกับทางแม่ค้าทุกส่วนนะครับว่าคงต้องมีการล้างตลาด ปิดหนึ่งวันเป็นอย่างน้อยและหลังจากนั้นก็จะมาดูนะครับว่าจะสามารถเปิดได้อย่างไรบ้างแต่อย่างไรก็ดีนะครับตอนนี้ก็ถือว่าจะมีการระบาดไปในจุดต่างๆทั้งตลาดทั้งจุดต่างๆการที่เรามีความระมัดระวังในการที่จะใส่หน้ากากหรือการล้างมือก็จะช่วยอีกส่วนหนึ่งครับในการที่จะลดโอกาสแพร่กระจายเชื้อ ในส่วนของตลาดเองแนวทางที่มีอยู่ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็คือว่าเราจะพยายามไม่ปิดตลาดนานเนื่องจากว่ามีบทเรียนในหลายจังหวัด เมื่อปิดตลาดแล้วแม่ค้าที่อาจจะตรวจแล้วเป็นลบแต่บางทีอาจจะมาขึ้นอีกทีหนึ่งในอีก สองสาม วันข้างหน้าก็มีการย้ายตลาดไปจุดต่างๆทำให้การตรวจซ้ำหรือการควบคุมจะเป็นไปได้ยาก แต่เราก็ยังเชื่อมั่นว่าถ้าผู้ที่ไปซื้อของนะครับไม่ได้ไปมีการทานข้าวหรือเอ่อมีการที่เปิดหน้ากากหรือมีการคุยกับแม่ค้านานๆโอกาสที่จะติดเชื้อก็จะมีน้อยขอให้คนที่ไปซื้อหาของนะครับก็ยังใช้ชีวิตประจำวันได้แต่ลดการใช้เวลานะครับจับจ่ายใช้สอยอย่างรวดเร็วการจ่ายเงินถ้าเป็นดิจิตอลได้ก็ดีถ้าไม่ได้ก็จ่ายในจำนวนที่เท่ากับที่รับเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะลดความเสี่ยงในการที่ไปซื้อหาของที่ตลาดได้ครับ
แล้วสำหรับ
เทียนเปลี่ยนประดับคุณเทียน
ติดกันเยอะป่ะ เขาติดกันเยอะเหรอ ติดกันกี่คน
จากร้านชัยวงศ์ คุณจันเพชร พัฒนา ใครข้องใจติดต่อโต๊ะนี้เลยนะเจ้าคืออย่างเจ้าติดต่อ ทำประวัน
นะครับ
ยังไม่ปิดใช่ไหม
ปิดพรุ่งนี้
ปิดพรุ่งนี้
ครับ
ปิดกี่วันฮะ
ถึงสิ้นเดือน ถึงสิ้นเดือนวันที่หนึ่ง
บัวคำยี่อิน ต่อไปห้าผมเจ้าคุณดารินันทวาส คุณคำพรค่ะ ฟังห้องจื่อเนอะ คุณสมควรลูกพัน ราชชัยคุณสมควร นี่ไป มาต่อไปคิวรอตัวนะเจ้าคุณคำพินจันทรมณี ดูค่ะ